สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เอกมิวสิคคอมก็จะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ การจัดงานวันเด็กแห่งชาติที่บ้านเอื้ออาทรพุทธมณฑลสาย 5 เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาชมความน่ารักของเด็กๆกันเชิญครับ
ช่วงนี้ก็เริ่มลงทะเบียนแล้วนะครับ ซึ่งกติกาการจับฉลากก็ จะแจ้งประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทราบนะครับ วันนี้ใครมาก่อน ก็จะได้จับก่อนได้หมายเลขต้นก็จะได้จับก่อนครับนะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้รีบมานะครับรีบมาลงทะเบียนกันนะครับเผื่อที่จะมีกิจกรรมในชุมชนอื่นได้นะครับผม
ครับตอนนี้เราก็เปิดลงทะเบียนแล้วนะครับ ก็ให้น้องๆหนูๆมาลงทะเบียนกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปร่วมสนุกในการจับรางวัลกันนะครับ การจัดงานวันเด็กครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่ร่วมกันสนับสนุนทั้งของรางวัลแล้วก็ทุนการศึกษา ที่จะมอบให้กับเด็กๆนะครับ สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ ถ้าไม่มีคณะกรรมการ นิติส่วนบุคคลแล้วก็คณะกรรมการชุมชน ร่วมกันจัดงานวันเด็กแห่งชาติขึ้นในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านด้วยนะครับ
บางทีบางครั้งมีการ ครับเจ็บป่วยมีการ ครับฉุกเฉินอะไรก็มีคณะกรรมการชุมชนคณะกรรมการนิติหรือคณะกรรมการอสมผู้ในการที่ทำงานร่วมกันอยู่ครับผมนะ วันนี้ก็มีโอกาสมาร่วมทำงานร่วมทำกิจกรรมร่วมกันให้ลูกหลานของเราให้ผู้ปกครองนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญครับมานะฮะเหลือประมาณเวลาประมาณ40
สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับ ที่ร่วมกัน สนับสนุนอาหารและเครื่องดื่มให้กับเด็กๆได้กินกันอย่างเต็มที่นะครับสำหรับวันนี้ สำหรับเด็กๆที่มาลงทะเบียนในวันนี้นะครับ ก็จะได้รับของขวัญและของรางวัลกันทุกคนนะครับเพราะเราเตรียมของขวัญและก็ทุนการศึกษาไว้ให้กับเด็กๆก็ประมาณ 300-400 ชุดนะครับ ไข่เจียวไหม
1 2 3 4ครับตอนนี้นะครับลงทะเบียนอยู่ที่หมายเลข
ครับตอนนี้ทางคณะกรรมการนิติส่วนบุคคลและก็คณะกรรมการชุมชนบ้านเอื้ออาทร พุทธมณฑลสาย 5 ก็เตรียมสถานที่แล้วก็สิ่งของต่างๆที่จะมอบให้กับเด็กๆก็พร้อมแล้วนะครับก็รอเวลาเปิดงาน 9 โมงนะครับ ส่วนร้านอาหารต่างๆก็ตอนนี้ก็เตรียมจัดสถานที่พร้อมที่จะให้บริการกับน้องๆหนูๆแล้วครับ
ได้รับการสนับสนุนจากทางงานบริษัทการหน่วยงานและผู้ใหญ่ใจดีหลายคนหลายท่านนะครับ หมายรวมการนะครับถึงเวลา 9 โมง 9.00 น.เราก็จะทำการเปิดงานโดยท่านชัยวัฒน์เกศแก้วครับรองเลขาธิการเทศมนตรีเมืองไร่ขิงนะครับ เปิดงานเสร็จก็เริ่มด้วยการแสดงของ นักเรียนไปนะครับ ก็จะ ให้ นะครับเป็นการแสดง หลังการแสดงเสร็จก็จะเป็นการมอบรางวัลหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มจับรางวัลนะครับรวดเดียวเลยนะครับส่วนกิจกรรมการเล่นเราจะคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับนะ
ส่วนผู้ปกครองของน้องๆหนูๆนะครับ ก็พาน้องๆหนูๆมาลงทะเบียนเสร็จแล้วครับก็นั่งรอเวลาครับที่จะร่วมกันเปิดงานวันเด็กแห่งชาติที่บ้านเอื้ออาทรพุทธมณฑลสาย 5 นะครับ ครับตอนนี้น้องๆหนูๆจากศูนย์เด็กเล็กบ้านเอื้ออาทรพุทธมณฑลสาย 5 ก็มาเตรียมตัวแล้วครับ ก็จะทำการแสดง หลังจากที่ประธานในพิธีเปิดงานนะครับ ก็ดูความน่ารักของเด็กๆน้องๆหนูๆครับจากศูนย์เด็กเล็กบ้านเอื้ออาทรพุทธมณฑลสาย 5 นะครับน่ารักดีครับ นี่ก็เป็นคณะกรรมการชุมชนและคณะกรรมการนิติบ้านเอื้ออาทรพุทธมณฑลสาย 5 นะครับ ผู้ที่ ทำให้งานวันเด็กแห่งชาติวันนี้เกิดขึ้นนะครับ ระหว่างรอเวลาที่จะทำการแสดงนะครับ น้องๆหนูๆจากศูนย์เด็กเล็กบ้านเอื้ออาทรพุทธมณฑลสาย 5 ก็จะขอถ่ายรูปรวมกันก่อนครับ ไว้เป็นที่ระลึกครับ ครับตอนนี้ท่านชัยวัฒน์เกตแก้ว เลขานายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองไร่ขิงประธานในพิธีก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ท่านประธานในพิธีเดินทางมาถึงแล้วก็ให้ท่านนั่งพักเหนื่อยสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้น้องๆหนูๆจากศูนย์เด็กเล็กบ้านเอื้ออาทรพุทธมณฑลสาย 5 ก็ กำลังถ่ายรูปร่วมกันอยู่นะครับก็ทั้งคณะกรรมการก็ขอถ่ายรูปร่วมนะครับ หลังจากถ่ายรูปร่วมกันเสร็จนะครับน้องๆหนูๆก็ไปยืนรออยู่ข้างๆเวทีนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วครับก็จะเข้าสู่พิธีการการเปิดงานวันเด็กแห่งชาติบ้านเอื้ออาทรพุทธมณฑลสาย 5 แล้วนะครับ
นะครับก็จะเป็นการแสดงน้องๆหนูๆก็เตรียมกันคุณนุช ตัวเล็กไม่ต้องยิ้มลูกไม่ต้องยิ้ม <laughs> ยิ้มนะยิ้มนะ สู้ลูกสู้สู้ คุณแม่อยู่ไหน นะครับ หลังจากที่ประธานเปิดเสร็จครับก็จะเป็นการจับฉลาก10 คนนะครับจับ10 คนเสร็จก็จะมีการแสดงของน้องๆหนูๆนะครับโรงเรียนเด็กเล็กเรา เพราะว่าเราลูกหลานเพราะเราจะได้แสดงออก <laughs> มีมาคณะกรรมการครับ นะครับ อีกนะครับวันนี้เป็นทำหน้าที่เป็นประธานเปิดงานวันเด็กสำหรับวันนี้ครับก็ขอเรียนเชิญครับขอเสียงตบมือหน่อยครับผม นะครับคุณชวัฒน์เกตแก้วนะครับเป็นเลขาธิการนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงนะครับเรียนเชิญท่านนี้ครับท่าน นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับผมก็จะให้ท่านประธานนะครับกล่าวนะครับวัตถุประสงค์การจัดงานนะครับแล้วก็ นะครับแต่วัตถุประสงค์จัดงานแล้วก็ถึงเวลาเปิดงานก็ขอให้ท่านเปิดงานนะครับ
ประสานกับงาน กรรมการชุมชน คณะกรรมการนิติบุคคล ชุมชน เอื้ออาทรพุทธมณฑลสาย 5เอื้ออาทรนะครับทุกท่านครับ ครับกิจกรรมวันเด็ก ทุกๆปีที่มีขึ้น ในชุมชนหมู่บ้านเอื้ออาทร สาย 5นะครับ ก็จะมีการละเล่นต่างๆนะครับของเด็กๆนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดงานนะครับ ของคณะกรรมการ ก็เพื่อให้เกิดความสามัคคี ความสนุกสนาน และความเอื้ออาทร ในหมู่ผู้ปกครอง และเด็กๆในชุมชนหมู่บ้านเอื้ออาทรทุกๆท่านนะครับกับผมในนาม เลขา นายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงนะครับ โดยท่านนายกจังหวัดตั้งแต่คุณธรรมนายกเทศมนตรีเมืองไร่ขิงก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่มีไมตรีจิตและมีจิตอาสาในการร่วมกิจกรรมทุกท่านก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ขอบคุณครับและขอเปิดงาน
ขอเสียงตบมือดังๆครับเปิดโอกาสนี้
หลังจากประธานในพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ประธานในพิธีก็จะมอบของขวัญให้กับเด็ก โดยจะให้เด็กมาจับรางวัล 5 คนนะครับ
หมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข5ครับ หมายเลข1มาแล้วครับเลข1เลข2เลข3เลข4เลข5เข้ามาเลยครับ ดูดีๆนะครับกติกาเป็นครับเพื่อความง่ายนะครับ5 คนครับ1 2 3 4 5
หลังจากท่านประธานในพิธีมอบของขวัญให้กับเด็ก 5 คนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่บรรยากาศในการแสดงของศูนย์เด็กเล็กบ้านเอื้ออาทรพุทธมณฑลสาย 5 มาในการแสดง ขอสามชาติหน่อยครับ
หลังจากแสดงเสร็จก็จะเป็นการมอบรางวัลนะครับ ครับเชิญรองนิติบุคคล ครับผมก็ขอกล่าวครับขอบคุณท่าน ชัยวัฒน์เกียรติแก้วครับที่มาเปิดทำหน้าที่เปิดงานสำหรับวันนี้นะครับผมขอกราบขอบพระคุณในนามของนิติบุคคลเอื้อทรผู้สาย5ครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งผมขอเสียงตบมือดังให้ท่าน
ครับตอนนี้ท่านประธานในพิธีท่านเลขาชัยวัฒน์เกตแก้วเลขานายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองไร่ขิงก็จะได้เดินทางกลับเลยครับไงก็ขอขอบคุณท่านเลขาด้วยนะครับที่สละเวลามาเป็นประธานให้พวกเรานะครับ
เอาขอเสียงตบมือหน่อยครับผมโอ้เก่งมากเลยลูก
หนูจะมาเต้นเพลงขอสามชา
ขอสามชา
ขอเชิญรับชมการแสดงได้เลยค่ะ
โอ้ขอเสียงตบมือหน่อยครับ ครับน้ำใจครับพลังดีๆเป็นการศึกษา
การแสดงของน้องๆหนูๆจากศูนย์เด็กเล็กบ้านเอื้ออาทรพุทธมณฑลสาย
เป็นกำลังใจสำหรับวันเด็กนะ
5 ก็ได้ทำการแสดงเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะได้มอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆหนูๆจากผู้ใหญ่ใจดีในชุมชนบ้านเอื้ออาทรพุทธมณฑลสาย 5 ของเรานะครับ
ค่ะขอประกาศทางผู้ปกครองนะคะ ถ้าเด็กๆได้รับของรางวัลเรียบร้อยแล้ว ผู้ปกครองสามารถรับน้องๆนะคะ เพื่อที่จะรอลุ้นรางวัลจนจบงานได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับลำดับจะไปเรียนเชิญทุกคนเตรียมตัวรอเลยครับเตรียมตัวรอเลยครับ เราจะแจกอะไรให้เด็กบ้างครับผม โดยรอง ประธานนิติบุคคลนะครับ คุณยิ้มนะครับคุณ
หลังจากทำการแสดงเสร็จนะครับ น้องๆหนูๆก็ได้รับทั้งทุนการศึกษาทั้งของรางวัลนะครับโอ้รับกันไปเพียบเลยครับตอนนี้
ตามตรวจแล้วตามตรวจไปเลยตามตรวจไปเลย ครับให้ท่านประธานจรัญมอบไปเลยครับท่านประธานจรัญนะมอบไปเลยครับ ครับวันนี้ก็ถือว่านะเรามาร่วมกันนะวันนี้ก็ต้องขอบคุณครับคุณทองดีแล้วก็คุณนิดนะเพราะว่างานเยอะคนดัง
หลังจากน้องๆหนูจากศูนย์เด็กเล็กบ้านเอื้ออาทรพุทธมณฑลสาย 5 รับรางวัลเสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราก็มาชมบรรยากาศของน้องยิ้มตึก 6 นะครับ จะทำการแสดงเป็นทีมนะครับ มาชมกันต่อเลยครับ
จะได้
หลังจากทำการแสดงจบแล้วครับ ก็มารับทุนการศึกษาแล้วก็ของรางวัลกันไปเลยนะครับ ก็ตอนนี้ของรางวัลเราเหลืออีกเพียบนะครับ บนเวทีนะครับ ต่อไปก็จะทำการจับฉลากไปเลยครับ แล้วก็เล่นเกมกันไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมาเราก็จะมาเล่นเกมเหยียบลูกโป่งกันนะครับ
เอาน้องผู้หญิงก่อนใช่ไหมครับ
น้องผู้หญิงก่อนครับน้องผู้หญิงก่อน
ถอยจากเวทีนิดนึงครับ ถอยไปด้านหลังนิดนึงนะครับถอยไปด้านหลังนิดนึงครับ
ผู้หญิงก่อนครับผู้หญิงก่อน
ใครได้ลูกโป่งแล้วไปอยู่ด้านหลัง
ยืนด้านหลังยืนด้านหลังบ้านนี่
ใครได้ลูกโป่งแล้วขยับเข้าไปครับ
ครับถ้าใครไม่ได้เล่นจะยังไม่ให้รางวัลนะครับต้องคนที่เล่นนะครับมา
เดี๋ยวขอคณะกรรมการนะครับคณะกรรมการกับแม่บ้านก็ได้ครับมาช่วยดูเด็กๆนิดนึงครับ มาช่วยดูแลเด็กนิดนึงครับเพื่อความปลอดภัยครับ
พร้อมยังพร้อมยัง
ขอเด็กผู้หญิงก่อนนะครับเด็กผู้ชายที่หลังนะครับเด็กผู้ชาย
เอายังครับขยับขยับ มาดูมา
รักษาลูกโป่งตัวเองให้ดีๆนะครับอย่าให้คนอื่นเหยียบนะครับ
ผู้ชายไปรับลูกโป่งเขารอที่นู่นก่อนครับ
หนูเวลานั่นยกขาที่มีลูกโป่งขึ้นนะครับยกขาขึ้นนะ
เอาแตกใครแตกมาเนี่ย
แตกมารับรางวัลนะครับ เอาเหยียบเอาเหยียบเอ้ยโอ้โหสองคนเหยียบยังไม่แตกเลย โอ้ หนูรับรางวัล
หยุดก่อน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 
ยัง
เอาพร้อมยัง ถ้าบอกหยุดหยุดนะลูกเพื่อว่าเราจะต้องการหาคนชนะที่หนึ่งถ้าเหลือ2-3ลูกเราจะบอกให้หยุดนะครับถ้าใครแตกเลยมานี่เลยเอา1 2 3
เอาเหยียบเอารักษาลูกโป่งตัวเองไว้ให้ดีครับ เอาไปเฮ้ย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  เอาไว้ตัวรางวัลใหญ่ ใครที่ลูกโป่งแตกแล้วออกมานะครับ เฮ้ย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  เอาไว้ เอางานนี้
เล่นไปเรื่อยๆจนกว่าจะสั่งหยุดนะครับ
โอ้
เรื่อยๆเอาใครฝีมือเอาแต่เอาไปเสดมาเสดมา
บ่าย 3ก็ไม่เสร็จแล้วครับวันนี้ ครับ
เสดมา
เฮ้ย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 เอาเอาเอาเฮ้ย โอ้
หลังจากสนุกสนานกับการเล่นเกมนะครับ ตอนนี้เราก็มาจับ รางวัลกันแบบยาวๆไปเลยนะครับ เห็นบรรยากาศน้องๆหนูๆดีใจกับการได้รางวัลและก็ทุนการศึกษา เห็นแล้วก็มีความสุขครับ หลังจากจบงานแล้วน้องๆหนูๆก็ช่วยกันทำความสะอาดนะครับ ช่วยกันเก็บขยะมาใส่ถุงดำแล้วนะครับ หลังจากเก็บขยะแล้วก็จะมีรางวัลให้เล็กๆน้อยๆครับ ให้กับน้องๆหนูๆที่ช่วยกันทำความสะอาดนะครับ งานวันนี้ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการนิติ คณะกรรมการชุมชน แม่บ้าน แล้วก็เจ้าที่รปภนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับ สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณเจ้าของร่วมนะครับ ที่ช่วยกันสนับสนุนงานวันเด็กวันนี้ครับ ครับ เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากเอกมิวสิคคอมพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศการจัดงานวันเด็กแห่งชาติ ที่บ้านเอื้ออาทรพุทธมณฑลสาย 5 ดูความสนุกสนานและความน่ารัก เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เอกมิวสิคคอมได้ทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ